ดีค่ะ วันนี้น้องไปจะมาเล่น อะไรคะ โอเคแม่บอกนะกะลามะพร้าวเดินกะลานะคะ อ้าว เริ่มค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะแล้วก็
อ้าว เริ่มใหม่ค่ะ ใจเย็นๆลูก เออ อ้าว ใจเย็นๆ อ้าว เริ่มค่ะ ส่วนพี่ปิงก็วิ่งคอยไปนะคะ มันมีสองอันแต่อีกอันนึงเขาให้มามันรูใหญ่มาก อืม แต่มันรูใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วเดินแล้วก็มันก็จะหนีบเนื้อเนาะ เออ ก็เลยเล่นไม่ได้เด็กไม่ชอบ อ้าว ทีนี้ถึงตาพี่ปิงนะคะ เริ่มค่ะ one two three let's go
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อืม น้องอย่าบังสิคะ อ้าว ใจเย็นๆค่ะ เช้าๆออกกำลังกาย
นี่ไง
เหนื่อย เล่นกันนานแล้ว แต่โทรศัพท์แบตหมด เพิ่ง เอามาต่อ
ยังไง
เหนื่อย น้องปายบอกเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเล่นตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ อ่า ถึงคิวน้องปายต่อค่ะ น้องปายสู้สู้ สู้ๆไหมคะ อ้าว โอเค มีสมาธิ น้องปายต้องมีสมาธิค่ะ ไม่พูดมากใช่ไหม เออ เก่ง เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยม เอ้ย เย้ เก่งมาก อ้าว ถึงคิวพี่ปิงแล้วครับ
นี่ไง
เหนื่อย
นี่ไง
เอาเชียร์พี่ปิงค่ะ พี่ปิงสู้สู้ อ่า พี่ปิงใจเย็นๆ ใจเย็นๆ วันนี้อากาศดี เกาะสมุยอากาศดีค่ะวันนี้ อ้าว ใจเย็นๆ วิ่งจนหมดขาหมดแรงเหรอคะ <laughs> วิ่งเล่นขาหมดแรง <laughs>
ยมอีกแล้วเหรอ
เอาใจเย็นๆใจเย็น
น้องยอว่าต้องยมอีกเดียวแน่ๆ
<laughs>
ใจหยบตังไง
อ่ามาพี่ปิงสู้สู้
ไงไง
เออให้ดูให้เพื่อนดูพี่ปิงบ้างอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่ปิงกับน้องปายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อ่าถึงคิว อ่าเออเหงื่อแตกโอ้เหงื่อแตกเลยนะคะ
เหงื่อแตกเลยเห็นไหม
อ่าถึงคิวน้องปายต่อค่ะ ใจเย็นค่ะลูก อ้าว คิวต่อไป กะลามะพร้าวซื้อสั่ง Lazada หรือ Shopee ได้เลยนะคะ มันจะมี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 ไว้ คือทุกอย่างจะมีเลย <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นห้าสิบกว่าบาทเนี่ยค่ะ
ห้าสิบ
เออ คู่หนึ่งก็จะประมาณเนี่ย อันสองอันก็ประมาณร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาท ไม่เกิน อืม
พอนะ
เออ แต่ถ้าใครมี เนาะก็ทำกันง่ายๆเนาะ ใช่ ไม่ยากแต่ว่าเนาะ <laughs> ซื้อมันก็สะดวกกว่า อ่า จัดไปเอ้ยเก่งค่ะ ซื้อมานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็เพิ่งรื้อเอามาเล่นอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นยังเล็กกว่านี้ก็ยังเดินไม่คล่องอะไรขนาดนี้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเดินเดินได้เยอะเลย โอเค เหนื่อยพักก่อน bye bye ค่ะ เร็ว bye bye ก่อน bye bye ก่อนค่ะ ทำไมหน้าบูดอย่างนั้นล่ะ <laughs> อ่า bye bye ค่ะ อ่า bye bye ค่ะ โอเค